นี่ อันนี้นะครับ ราคา 40 บาทนะครับทุกคนอันนี้ลูกค้าเอาแบบ รวมทุกอย่างนะครับ
ไม่ลวกเลย ลงในน้ำเลย
สวัสดีครับผมตลอนถ่ายคลิปนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเดี๋ยวพาทุกคนนะครับมาแนะนำร้าน ก๋วยจั๊บลุงเปานะครับ ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับผมขายดีมากๆนะครับพิกัดที่ ตลาดร่วมใจหรือว่าตลาดสถานีรถไฟ พิษณุโลกนะครับนี่นะครับธรรมดา 40 บาทพิเศษ 50 บาทนะครับ
ไปครึ่งโลนะเนี่ย
น้ำตาลเป็นอะไร ผมกินเผ็ดไม่ได้ผมปวดท้องไม่รู้เป็นอะไร กินน้อยไป
เออ
ต้องหนัก
ผมที่ไม่เผ็ดไม่มีแรงเลย
ๆเออ
ดีเลือดนิ่มมากเลยอ่ะ เลือดยังแข็ง
เดินเยอะ
สองหม้อนี้มันต่างกันยังไงครับลุง
ไม่ต่างครับน้ำเดียวกัน
น้ำเดียวกันนะครับ
แต่ว่ามันมีไก่มีพะโล้ไก่อยู่นี้
ก็คือตัวหม้อนี้จะมีไก่มีพะโล้ไก่นะครับ
อันนี้เป็นหม้อตุ๋น เป็นตุ๋นอยู่ในนี้
ผม นี่ครับ ร้านลุงนะครับผมจะมีทั้งหมด2เส้นนะครับมีเส้นหมี่แล้วก็มีเส้นก๋วยจั๊บแบบนี้นะครับทุกคน นี่ ครับผมบรรยากาศนะครับที่จังหวัด พิษณุโลกนะครับ วันนี้นะครับผมร้านนี้ ดังมากๆนะครับตอนนี้นะครับใครที่มาเที่ยวพิษณุโลกก็ ลองแวะมาชิมแวะมาอุดหนุนได้นะครับ นี่ครับคือรวมกันได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ ตัวนี้เป็น หมูแดงนะครับตัวนี้เป็นอะไรนะครับตัวนี้
ไหนครับหมูพะโล้ครับ
หมูพะโล้นะครับนี่นะครับผม
หมูหมัก
อันนี้เป็นหมูหมัก
หมูยอ
หมูยอนะครับอันนี้เป็น
ลิ้นปลา
เครื่องใน
เครื่องในหมูนะครับผม
เฮ้ยแล้ว
ก็คือรวมกันได้นะครับทุกคน
ใส่นะ ใส่น้ำไออันนี้ใส่ในน้ำดีกว่า
ต้องให้คนพื้นที่ลูกค้าประจำแนะนำ มากินบ่อยไหมครับพี่
ค่ะบ่อย
บ่อยนะครับ
บ่อยแต่ว่าไม่ได้บางทีก็ไม่ได้ซื้อหรอกคนก็เยอะเกิน
ใช่ไหมครับ
พ่อค้าก็เล่นตัว
นั่นน่ะ
<laughs>
เอาอันนี้
หนังครับ
แล้วเอาหนังนะคะหมูแดงแล้วก็อันเนี้ย
หนัง
เอาเต้าหู้ไม่มีเหรอวันเนี้ย
นี่ครับผม
ไม่มี
อ๋อเอาลูกชิ้นปลาแล้วก็
ลูกค้าอยากได้ตัวไหนชี้ได้เลยนะครับ
หมูยอหมูยอ
อันนี้เป็นหมูหมักนะครับอันนี้เป็นพะโล้นะครับ
เอาถั่วงอกใส่ในน้ำเลยค่ะ
จ้า
เลือด เลือดนิ่มเลือดได้ไหม
หรือจะเอาเลือดใหญ่
ดูครับ
ตลาดไหนอะ เลือดตลาดไหน
ซื้อ
ดูหม้อพะโล้นะครับทุกคน
แต่ใจ
ฮะ
เยอะๆแต่ใจ
สายใจเหรอตรงไหนเนี่ย
นู่นไป ตาเดียวอ่ะ
มันนุ่มมากเลยดูมันนุ่มนะเออ
มันนุ่ม นุ่มแต่เจ้าอื่นไม่นุ่ม
ใช่
ต้องซื้อร้านที่มันอร่อย
ดูมันนุ่มอ่ะ
นุ่ม
ดูก็รู้แล้ว
ถ้าแข็งก็บางทีเหมือนมันเลือดหมูก็ตก
เออใช่
แล้วมันก็จะไม่ นะ
ครับ
มีคิวไหมครับตอนนี้
ไม่มีครับ
เดี๋ยวผมเอาเส้นก๋วยจั๊บใส่ถ้วยครับ เอาธรรมดา
ต้องลองใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม นี่ผมใส่ทุกอย่างเลยนะครับ
ครับผม
นี่ครับทุกคนให้ดูนะครับใส่ทุกอย่างได้นะครับ โหนี่คือมีหมูแดง มี น่องไก่น่องเล็กถ้าเพิ่มน่องใหญ่ก็บวกอีก20 บาทนะครับ
ครับ
นี่ครับราคา40 บาทนะครับทุกคน นี่ อันนี้นะครับ40 บาทนะครับผม เดี๋ยวลูกค้านะครับผมนี่ ที่ผมสอบถามลุงนะปรุงเองได้เลยนะครับจะมีเป็นน้ำตาลมี
เด็ด
น้ำส้มอันนี้คือน้ำส้มลุงทำเองด้วยนะครับ
ลงคิวเยอะผัดไทยมาเลย
อันนี้เป็นพริกลุงก็ทำเองนะครับทุกคน
วันนั้นมายืนรอจ้ะ
นี่
ก๋วยจั๊บ
เผ็ดไหมเผ็ดไหมมันจะมี ลองนะ
ขายมาแล้ว5 ปีนะครับทุกคนโอ้โหลูกค้านี่คือเยอะมากๆ
ไก่
อันนี้เอาไก่อันนี้ซื้อ
อันนั้นเอาหมู
เอาหมู
นะฮะ
ที่ว่าคิวเยอะอย่างวันนั้นไปซื้อผัดไทยมั้ง
ไม่ยาว
วันนี้มาไม่มีคนก่อน
เป็นบางวัน
เป็นบางวันใช่ไหมครับถ้าวันไหนคิวเยอะนี่คือจะหมดไวมาก
แต่ถ้ามืดกว่านี้คนเยอะแล้วแหละ
มืดมันนี่
ใช่ไหมครับ
ยิ่งมืดยิ่งเยอะ
ประมา
มืดยิ่งเยอะ
ณเวลาไหนครับคนเยอะ
6 โมงกว่า
6 โมงกว่า
6 โมงกว่าๆนะ
น้องไอ
ยิ่งมืดยิ่งคนเยอะใช่ไหมครับโอ้โห
คิวยาวเลยวันนั้น
แสดงว่าวันนี้เรามาโชคดีมาก
รอกับครึ่งชั่วโมงเลย
ๆโอ้โหนี่ลูกค้า
วันนี้ไปซื้อผัดไทยแล้วนะ
บอกว่าไปซื้อผัดไทยมา วันก่อนรอเป็นครึ่งชั่วโมง
อันนี้เป็นจับ
อ๋อก็จับไข่ละไข่พวกนี้ได้ลง
นะฮะ เป็นเส้นก๋วยจั๊บ
ได้ได้
ปลาเส้น
ไหนมา
ฮัลโหล ป้ามารับหน้าร้านเดียว
ร้านลุงเปาก็จะเป็น รถซาเล้งพ่วงข้างแบบนี้นะครับทุกคนนี่ก็จะมา จอดขายอยู่ตรงหน้า ร้าน แว่นนะครับผมแว่นท็อปเจริญนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับสถานี รถไฟพิษณุโลกนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าตลาด
ได้
ร่วมใจนะครับ นี่ครับอ๋อถ้าคือลูกค้าซื้อใส่ถุงกลับบ้านนะครับ จะแยกน้ำให้นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็เครื่องปรุงนี่คือลูกค้า ตักใส่ถุงเองนะครับ
น้ำจำ
ตามใจชอบนะครับแต่ลุงบอกว่าไม่ปรุงก็อร่อยนะแต่ว่าใครอยากไปเติมเปรี้ยวเติมเผ็ดก็ ตักได้เต็มที่นะครับ
เที่ยวมีเผ็ดจ้า หมูเส้นจ้า
เดี๋ยวพาทุกคนมาดูรอบดึกๆนะครับ เวลา 6:30 1 ทุ่มนี่คือลูกค้าจะเยอะนะครับเวลานี้นะครับ ลุงจะขายที่นี่ทุก วันนะครับแต่ว่าจะหยุดทุกวันเสาร์นะวันเสาร์จะไปขายขนมจีบซาลาเปานะที่ถนนคนเดินนะครับ
เปรี้ยวมีเผ็ด
แถวยาวนะครับขายอะไรก็แถวยาวนะครับลุงบอก เมื่อกี้เราก็ได้ซื้อใส่ถ้วยนะครับไปนั่งชิมแล้วนะครับอร่อยมากๆนะครับแต่ว่า ไม่ได้ถ่ายให้ดูแต่ว่าถ่ายเป็นบรรยากาศให้ดูนะครับการขายนะครับ นี่ครับผมสุดยอดนะครับขายมา5 ปีแต่ว่าลูกค้าเยอะมากๆนะครับ
ของหนูเท่าไหร่อ่ะ
ของหนู80จ้า
นี่ครับผมถ้าซื้อใส่ถุงนะครับ ลุงเปาจะแยกน้ำให้แบบนี้นะครับ
ไปแล้วนะคะ
ขอบคุณครับผม นี่น้ำส้มไปยังไป อันนี้ไปด้วย
เป็นอะไรครับตัวนี้
อันนี้เป็นน้ำส้มอันนี้พริกเผา
น้ำส้มพริกเผานะครับ
พริกเผาลุงเขาก็อร่อยนะ
ใช่ไหมครับอันนี้คือลุงทำเองเลยนะครับ
เองหมดเลยครับ
ทำเองหมดเลยนะครับ
ครับ เรียกจำเหรอพิเศษธรรมดาลูก
ธรรมดา
รวมไหมลูก
รวมทุกอย่าง
ราคา 40 บาทนะครับทุกคนอันนี้ลูกค้าเอาแบบ รวมทุกอย่างนะครับ ครับผมโอเคครับ
อิ่มเลยยายกินไม่หมด
หมดไหมครับ
แบ่งนะไม่หมด
ต้องแบ่งใช่ไหมครับครับผม
ต้องแบ่งนะใส่ถุงไว้น่ะ
ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมตลาดรวมใจหรือว่า ตลาดรถไฟ สถานีรถไฟพิษณุโลกนะครับ ลุงจะขายอยู่จุดนี้ทุกวันนะครับเวลา 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมตลอดถ่ายคลิปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม